ความเป็นมาของโครงงาน ในการดำรงชีวิตของพืช ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้พืชดำรงอยู่ได้ก็คือ การลำเลียงน้ำ อาหาร และแร่ธาตุ โดยอาศัยไซเลมและโฟลเอมในการลำเลียง การลำเลียงของพืชขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย หนึ่งในนั้นคือ ขนาดของโมเลกุลของสารที่ปนเปื้อนมากับน้ำ ถ้าขนาดของโมเลกุลสารที่ปนเปื้อนมีขนาดเล็กพอที่จะทำให้พืชดูดสารนั้นเข้าไปได้ และมีความเป็นพิษ ก็จะเป็นอันตรายต่อการดำรงชีวิตของพืช ผู้ศึกษาจึงมีความสนใจว่า ความสามารถของพืชในการดูดซึมน้ำผสมสีแต่ละสีที่มีความแตกต่างกัน ส่งผลให้พืชดูดซึมแตกต่างกันอย่างไร วัตถุประสงค์ในการทำโครงงาน หนึ่ง ได้รู้สภาพที่เหมาะสมสำหรับดอกกุหลาบว่าควรอยู่ในสภาพที่มีน้ำแบบใด สอง ได้ฝึกกระบวนการทดลองและคิดวิเคราะห์
วัสดุและอุปกรณ์ มีดังนี้ หนึ่ง ดอกกุหลาบสีขาวสามดอก สอง สีอะคริลิกสีน้ำเงิน ยี่สิบห้า มิลลิกรัม สาม สีผสมอาหารสีส้ม ยี่สิบห้า มิลลิกรัม สี่ สีโปสเตอร์สีแดง ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ห้า น้ำเปล่า สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หก แก้วสามใบ เจ็ด กรรไกร วิธีดำเนินการทดลอง ขั้นตอนที่หนึ่ง นำดอกกุหลาบสีขาวสามดอก ดึงใบออกให้หมด ตัดก้านให้มีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ให้เท่ากันทุกดอก และตัดปลายก้านเป็นลักษณะเฉียง ขั้นตอนที่สอง เทน้ำลงในแก้วสามใบ ใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนที่สาม ใส่สีผสมอาหาร ยี่สิบห้า มิลลิกรัม สีโปสเตอร์ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม และสีอะคริลิก ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ลงในแก้วที่มีน้ำอยู่และผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สี่ นำดอกกุหลาบสีขาวทั้งสามดอกมาจุ่มลงในแก้วที่มีสีผสมไว้แล้ว ขั้นตอนที่ห้า สังเกตผลการทดลองอย่างสม่ำเสมอในระยะเวลาสามวัน
จากการทดลองจะสรุปผลการทดลองได้ว่าวันที่หนึ่งสีผสมอาหาร ดอกเปลี่ยนสี ส่วนสีอะคริลิกกับสีโปสเตอร์จะไม่เปลี่ยนสี วันที่สองสีผสมอาหาร ดอกเปลี่ยนสี สีอะคริลิกและสีโปสเตอร์จะไม่เปลี่ยนสี วันที่สามสีผสมอาหาร ดอกเปลี่ยนสี สีอะคริลิกกับสีโปสเตอร์จะไม่เปลี่ยนสี และจากผลการทดลองจะสรุปผลการทดลองนี้ได้ว่า โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องดอกไม้ดูดสีแสนสวยงาม จะพบว่า ดอกกุหลาบขาวที่แช่ในสีผสมอาหาร ดอกสามารถเปลี่ยนสีได้ไวที่สุด โดยใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งวัน เพราะสีผสมอาหารมีโมเลกุลขนาดเล็ก จึงสามารถดูดซึมขึ้นไปได้ ส่วนดอกกุหลาบขาวที่แช่ไว้ในสีอะคริลิกกับสีโปสเตอร์ ดอกไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ในระยะเวลาสามวัน เพราะสีอะคริลิกกับสีโปสเตอร์มีโมเลกุลที่ใหญ่ จึงไม่สามารถดูดซึมขึ้นไปได้ เลิกเลย